คดีนี้เป็นข่าวใหญ่เมื่อปี 2540 วันนี้ศาลฎีกามีคำพิพากษาค่ะ ก็ยืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ยกฟ้องนะคะ อดีตแพทย์ของโรงพยาบาลวชิระปราการ โดยศาลมีความเห็นนะคะว่าเจ้าของอวัยวะเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว ก่อนที่จะถูกนำอวัยวะออกจากร่างกายค่ะ คดีนี้ทางพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาพิเศษ 8 ได้เป็นโจทก์ฟ้องนายแพทย์ศิโรจน์ กาญจนปัญจพล เป็นอดีตแพทย์ของโรงพยาบาลวชิระปราการจังหวัดสมุทรปราการ กับพวกรวม 4 คน เป็นจำเลยฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น ถูกกล่าวหาว่าเมื่อระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ เมื่อปี 40 จำเลยได้ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารบริจาคอวัยวะ เพื่อลักลอบนำอวัยวะภายในจากผู้ป่วย 2 ราย ไปปลูกถ่ายให้ผู้อื่น ผิดหลักเกณฑ์การวินิจฉัยภาวะสมองตาย และมีการจ่ายค่าอวัยวะตอบแทนแก่ญาติของผู้ตาย ซึ่งถือว่าขัดต่อหลักเกณฑ์ของแพทยสภา และจำเลยก็ให้การปฏิเสธ ขณะที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง
วันนี้นะครับศาลฎีกาพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าข้อหาปลอมแปลงเอกสารนั้นฎีกาโจทก์ไม่เข้าข้อกฎหมายครับสำหรับความผิดต่อชีวิตนั้นก็เห็นว่าเจ้าของอวัยวะทั้งสองคนอยู่ในภาวะแกนสมองตายไม่สามารถหายใจได้เอง จึงถือว่าณขณะนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ก่อนที่จะถูกเอาอวัยวะออกจากร่างกาย จึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้ยกฟ้องครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้ทางแพทยสภาก็มีบทลงโทษ เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชศาสตร์จำเลยที่ 1 และพักใบอนุญาตจำเลยที่ 2 เป็นเวลา 6 เดือนไปแล้วค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีแก๊งปลอมพาสปอร์ตและ